มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมอาณาจักรรีสอร์ทบรรยากาศดี ที่เรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ ของนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง อารมณ์ดี อย่างคุณสมเกียรติ จันทร์พราหมณ์ หรือคุณเสนาลิงนั่นเองค่ะ สำหรับคุณเสนาลิง เป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากความสามารถ โดยผลงานที่สร้างชื่อในวงการบันเทิงของเขา คือพิธีกรในรายการยุทธการขยับเหงือก เมื่อปีพ.ศ. 2540 และมีผลงานพิธีกรมากมายนับไม่ถ้วนจนถึงปัจจุบัน เช่น ที่นี่หมอชิด I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ ไม่หมดหนี้ ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับคุณมดอารดา หลังคบหากันได้ 2 ปี และมีลูกสาวสุดน่ารัก1คน คือน้องนกยุง วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมรีสอร์ทบรรยากาศดีของเขา จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้ของคุณเสนาลิง จะเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขาเลยก็ว่าได้ มีชื่อว่าวิลล่าโมรีดา ซึ่งชื่อของรีสอร์ทได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อของลูกสาว อย่างน้องนกยุง ที่แปลว่าโมรี ด้วยความรักที่มีต่อลูกสาว จึงนำชื่อมาตั้งเป็นชื่อของรีสอร์ทที่สื่อถึงความรักและความเอาใจใส่ในการดูแลแขกทุกคนเสมือนกับลูกนั่นเอง รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นที่พักสไตล์โมเดิร์น ท่ามกลางบรรยากาศสุดร่มรื่น เป็นธรรมชาติ และเงียบสงบ หลีกหนีความวุ่นวาย เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก บริเวณภายในรีสอร์ทมีพื้นที่ประมาณ1ไร่ ตั้งอยู่ใกล้สายน้ำลำภาชี เขายังเคยโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรม เสนา_ลิง ว่า ผมรักที่นี่มากครับ เหมือนบ้านหลังที่สองครับ ธรรมชาติแสนสงบ พักผ่อนแสนสบาย โดยห้องพักของวิลล่าโมริดามีทั้งหมด 10 ห้อง และแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ ห้องแบบบิ๊กเบิร์ดมี 4 ห้อง ห้องมีขนาดกว้างขวาง พร้อมที่นอนขนาดใหญ่ เป็นห้องที่มีวิวสวยงาม มองเห็นสายน้ำลำภาชีได้อย่างชัดเจน ทำให้ได้สัมผัสความเขียวขจีของต้นไม้อย่างใกล้ชิดการตกแต่งภายในห้องเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน แบบที่ 2 คือห้อง Tiny Seabird มีทั้งหมด 6 ห้อง เป็นห้องที่มีลูกเล่นน่ารัก ให้ความรู้สึกเพลิดเพลิน สนุกสนาน และน่าค้นหา สามารถมองเห็นความเขียวขจีของป่าไม้ และลำน้ำได้อย่างชัดเจน สำหรับเตียงนอนมีขนาดใหญ่หนานุ่ม สามารถนั่งดูภาพยนตร์ที่เลือกหยิบได้จากห้องสมุด มีอ่างอาบน้ำที่รูปทรงเป็นเอกลักษณ์ และการตกแต่งสไตล์โมเดิร์น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และฟรีมินิบาร์ เป็นรีสอร์ทของพิธีกรชื่อดัง ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศดีมากๆ ที่สำคัญมีสายน้ำไหลผ่าน เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆไปเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ